มึงโดนกัน3คนพี่น้องเหรอ3ใบเถา สองคนไม่รอดแล้วนะมึงจะรอดไม่รอด
อาจารย์คะสี่พี่ชายยังมาไม่ได้
พี่ชายมาไม่ได้
ไม่หมดครับ
ไม่หมดกรรม โอ้ยกู
พี่ชายก็อยู่กับเมีย
เอาเถอะ
ยังไม่หมดครับ
เคสแรกแม่งอุตส่าห์ดีไอ้เหี้ยแม่งลงเมตตาหลังจากนั้นมานะไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเลยลงเมตตาไอ้สัตว์ คุณใส่ล้วน
ใส่น้ำแค่ไหน
มาจากตากเลยเหรอ
ไม่สอน
แม่สอด ภาวนาขอให้อย่าดื้อ ขอให้รอดปลอดภัยหลับตา หลับตานะ ติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายกะพันตาปัทภุริโตเวสะพุสะพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกาย สักขะทาวุธังเวสะภุสะจับเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาให้ผีสักขะทาวุธังออกมา ปา อีหาดื้อเหมือนกันสามใบเถาไม่มีใครรอดสักตัว สักขะทาวุธัง อย่าออกไม่ออกอีหอกหักมาแสงของเอา ฮะ ไปอีหอกหัก มึงนี่ทำยังไงวะไอสัตว์ให้ผีเข้าแม่งทั้งสามคนพี่น้องสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะขานี่สักขะทาวุธังกับบองไหมสักขะทาวุธังบวมแม่งไอสัตว์แดกอยู่กระเพาะอาหารเนี่ยออกไม่ออกสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ มึงจะไปไม่ไป ออกเปล่า ออกเถอะอีหา มึงอย่าเสือกดื้อ รู้เอา อย่าให้กูเหนื่อย ไอสัตว์เคสต่อไปอย่าบอกว่าผีอีกนะ โอ้เหี้ย ไป ไป กูเคยเจอมาแล้วเนี่ย อีห่า เวสะนี่มึงมาด้วยกันหมดเลยเหรอ
ผู้ชาย แก๊งผี มาเป็นแก๊ง
โอ้โหไอสัตว์มึงพาแต่ผีมาให้กูเนี่ยนะ ที่หลังมาสำนักเนี่ยมึงพาสาวๆสวยๆมาเยอะๆไอ้เหี้ยไม่ใช่พาแต่ผีมา ฮะ เออได้จะมีอาหารตาหน่อยเฮ้ย เอ้ยมึงจะออกไม่ออก พาแต่ผีมาศาลานั่งหน้าสลอนเลยสัตว์ กู ไม่เจริญหูเจริญตาเลย ไป สักกะหาวุฒถังเวท ออกยังจ้าผี ผีจ๋า ผีจ๋า ออกไหมจ๊ะ ไอสัตว์คุยกับกูหน่อยไอ้เหี้ย สักกะหาวุฒถังเวสะภุสะ มึงจะคุยกับกูไม่คุยเนี่ย
ใครส่งมา ใครส่งมา ใครส่งมา
แหมอีนั่นเมื่อกี้โดนฟาดตอนนี้ถามเขา อีเหี้ย
ใครส่งมา อะมาจากไหน
แล้วคนก็บอกว่ากูหน้าม้าไอ้เหี้ยนี่เป็นหน้าม้ากูกลายมาถามแล้ว
อะมาจากไหน มาจากไหนบอกได้ก่อน มาจากไหน มาจากไหนบอกได้ก่อน ฮะใครส่งมา ใครส่งมา
ไป แหมอีสัตว์พอเลยฟงมึงเนี่ย ไปเหอะกูขอร้องแล้วกัน เดี๋ยวกูให้กราบปราบตีนมึงเลย เอาไหม เอาไหมให้ไอ้ปราบกราบตีนมึงเลยไอ้สัตว์ ไป เอาไม่เอาไอ้สัตว์เดี๋ยวให้ปราบกราบตีนมึงออกเนี่ย อีห่า ไปสักขะหาวุฒทังเวสะภุสะ สะภุสะโอมะหุยพระพายพระสหายของข้าผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพระยามนของกูนะพัดให้ไปถูกไอ้ผู้ที่กระทำมานะมันอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดนี่มันเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสวะสวะเวสะภุสะยกทาวุฒทังไม่ไหวก็ออกสิแม่กว่าจะยอมออกปากอีสัตว์ ออกไปมึง หลุดออกไปเลย อุ้ยเมวไปเถอะเดี๋ยวจะตายอีกรอบมึงอีห่า ไป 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 ตายเลยให้ตายเลย ตายเลย ตายเลย ตายเลย
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ออกเลย เออ ไปตายเลย
อยากจะไป
ไปเลยอยากไปก็ไปเอาดิไอ้เหี้ยทีอย่างงี้ไม่เสือกถามดิ มึงมาถามได้แล้วเนี่ย
อยากจะไปอยากจะไปแล้วมาจากไหนเนี่ยใครส่งมา ส่งมามาจากเขมรเหรอ
เปล่า เปล่าราคาของเขมร
มาจากเขมรหรือเปล่า
มึงถามมันเลยมึงต้องมาชี้นำไอ้สัตว์
มาจากไหนผีใครเป็นคนส่งมา อะใครเป็นคนส่งมา
ต้องการอะไร
อะต้องการอะไรอย่างต้องการอะไรอย่างถึงมานี่ทำนี่
กูให้มึงคุยก่อน
ต้องการอะไรอย่างถึงทำของสายเปิด
ไอ้พูดก็ เอาไง
ต้องการอะไรถึงทำ ต้องการอะไร
ไม่
ต้องการอะไร
ต้องการอะไรถึงทำของเยอะ
ต้องการอะไร
ต้องการสมบัติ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 
สมบัติเหมือนกันเลยฮะ
สมบัติ
เงินทั้งนั้น
เอาสมบัติแล้วจะเอาไปเนี่ยอย่าง
เอาเป็นของตัวเก่าตัวเอง
เอาเป็นของตัวเองสมบัติ
โอ้โหอีสัตว์แล้วใครทำไว้ไอ้เหี้ย
แล้วตกลงใครเป็นคนทำใครเป็นคนพี่อะไรอย่าง
พี่สบายพี่สบายพี่สบายพอแล้วอยากไปเกิดอยากไป
ไปเกิดแน่นะอีสัตว์
อยากไปเกิดอยากไปเกิดอยากไปเกิด
ไปเกิดแน่นะมึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย หญิงหรือชาย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายอีสัตว์
ผู้ชาย มาจากไหนผี
เขมรไอสัตว์เอาอีกแล้วขอโทษมาไอ้เหี้ยกูจะไปละ
โอ้
โอ้ยอีหอกหักพระแสงของเงามึงคิดถึงบุญไว้นะอีผีเวรตะไลนะอีหอกหัก โอ้ยอีห่า ไปซะนะมึงอย่าให้กูเห็นหน้าอีกนะมึงห่าถ้าคราวหน้ามานี่มึงหนักกว่านี้มึงรู้ป่ะอีหอกหักโอ้โหอีสัตว์ไม่ต้องร้องอีเหี้ย มึงนี่ โอ้โหไอ้ละอันที่เปิดแล้วอยู่ไหนฮะ มึงอีห่าไปก็ไปเลยอีชิบหาย รู้ป่ะมึง ไปก็ไปนะอีห่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พระเจ้า สร้างมานะตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันส่งผลให้มึงนะหลุดพ้นจากพนาการจากข้อมดหมอผีนะหลุดพ้นจากหมอเขมรนะปิดนะ อย่าถึงบุญไว้ไอ้ผีอีห่าบุญที่มึงเคยทำนะตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะไม่ว่าบุญอะไรนะส่งมึงนะให้ไปผุดไปเกิดซะนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยนะเข้าใจไหมไปซะนะไปไปนะค่อยๆออกไปซะนะไปซะนะไปนะไป ไป ไปเลยมึงไป เอาไอสัตว์ ไอ้เหี้ย นี่เป็นมึงยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
เป็นมึงแล้วเหรอเอ้าไอ้เหี้ยไปไวจังวะ เอาแดกไปเลยเนี่ยกินไปเลยมึงไปโอ้โหกู หลบอยู่ตรงไหน ที่รับโอ้โหอีสัตว์ไม่บอก กูจะได้ให้ปราบมันจัดการ
อ๋อเดี๋ยวจะมีสักเทวยักษา
อ๋อไปสักก่อนไอ้เหี้ยสักไล่ก่อน ไปสักยันยักษ์ไล่ก่อน ไปสักเลยไอ้เหี้ยจะได้กัน เอามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นเดี๋ยวเรียกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฟังบทสวดให้มันไล่ออกจากผีไปก่อน เองก็ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยมันโกหกหรือเปล่า